<laughs> พลิกมาพลิกมา คืนมาเอาคืนมา เอาคืนมาเอาคืนมา เอาคืนมา ฟึบ ฟึบ พลิก ฟึบนี่เป็นไงรู้จักน้องเกรฟน้อยไปซะแล้วเห็นไหม อะโธ่ อมใส่ปากแล้ว ว้ายหัวแตก
อุ้ยตรงไหนเนี่ย
ไม่เป็น ฮะ
ตรงไหนเนี่ยหน้าผากกันดิ
หัวแมงหัวแมง ไม่เป็นไรอ้าวหมุนหมุนอีกรอบนึงหมุนโชว์หน่อยเร็ว
พอแล้วลูกไป
ฮึบ ฮึบ5 รอบแล้ววันนี้5 รอบแล้ว ตั้งแต่เช้านี้เป็น10แล้วมั้งเนี่ยอ้าวฮึบนี่โอ้โห เคียงเคียง เอากลับไปมาเอากลับไปมาเอากลับไปมา
เราจะเปลี่ยนแพมเพิร์ส
เอากลับไปก่อนเอากลับไปก่อน
ไม่เปลี่ยน
ตอนนี้เด็กโชว์เด็กโชว์
ไม่เปลี่ยนแล้ว
อ้าวเร็ว เด็กโชว์เร็วเด็กโชว์ ฮึบฮึบ รอบที่100ฮึบนี่แน่ โอ้โห ไม่รู้จักน้องเกฟซะแล้ว ว้าย ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนไปเลยไป ไป